ครับ สวัสดีครับ ผมปรีดาตันเต็มทรัพย์นะครับ รองประธานจัดการแข่งขันของรายการ Thailand Super Series วันนี้จะพามาพบกับนักแข่งมากฝีมือ มีหนำซ้ำยังหล่อซะด้วยนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแซนดี้สตูวิกนะครับ สวัสดีครับคุณแซนดี้ครับเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
ก็สบายดีนะครับ
ครับผมครับ ครับก็เห็นซ้อมอยู่ใน Digital Racing เป็นประจำอยู่ครับผม
ใช่ ใช่ครับ ผมก็
มันช่วยไหมฮะ มันช่วยไหม
ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาพัฒนาเกมจนถึงจุดที่มันใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากเลยครับ
โอ้ดีเลยครับยังไงอยากจะให้น้องแซนดี้เล่าถึงประวัติความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้น
อืม ครับ ครับ
ว่าเข้ามาอยู่ในวงการแวดวงมอเตอร์สปอร์ตนี้ได้ยังไงครับ
อืม ครับผมก็เริ่มแข่งในเมืองไทยนะครับตั้งแต่อายุ4ขวบก็เริ่มกับรถโกคาร์ทนะครับแล้วก็ค่อยไต่ขึ้นมานะครับจนถึงอายุ13ปีได้แชมป์ของโกคาร์ทเอเชียหลังจากนั้นก็มีแข่งที่ยุโรปนะครับแล้วก็ได้แชมป์ในรายการฟอร์มูล่า3ที่ยุโรปนะครับปีที่แล้วนะครับผมก็ได้แชมป์กับทีม B-Quik Racing นะครับในรายการ Thailand Super Series ในรุ่น GT3 ครับ
จับพลัดจับผลูยังไงถึงมาร่วมงานกับ B-Quik
ก็จริงๆแล้วผมก็คุยกับคุณเฮงมานานละแต่ว่าโชคดีปีที่แล้วเราก็ได้เซ็นสัญญากันแล้วก็ผมก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้ร่วมงานกับทีม
ครับ ครับ
B-Quik ก็เป็นทีมที่เซตรถพิเศษเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในถนนธรรมดาหรือในสนามแข่งนะครับผม
ครับ ครับ
มั่นใจในทีม B-Quik และก็ปีที่แล้วผลงานเราก็ดีมากด้วยนะครับ
ปีนี้
ครับ
เรา ไม่ได้เป็นไปตามแผนเท่าไหร่เนาะ ฮานอยที่เรา
อืม
คาดหวังว่าจะได้ไปเปิด รายการของเราที่นั่น
ครับผม
รู้สึกผิดหวังขนาดไหนครับ
โอ้ครับก่อนที่โควิดแบบมาขนาดนี้ผมก็ไปที่อังกฤษเลยนะครับไปซ้อม simulator พิเศษสำหรับสนามฮานอยนะครับผมก็เตรียมตัวมาแบบอื้อหือ
โอ้ ดีมาก
ดีมากแล้วก็โอ้สรุปไม่ได้แข่งครับ
ครับก็
เออ
โชคดีที่พวกเราขนรถลงออกจากเรือทันนะครับในวันสุดท้ายก่อนที่จะต้องส่งไปที่ฮานอย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันไม่จบอยู่ตรงนั้นปีหน้าเราได้ไปกันแน่ๆนะครับอยากจะถามถึงปีนี้สมมุติว่า
อืม
ทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดีคุณแซนดี้จะลงทำการแข่งขันในรายการอะไรบ้าง
ก็หวังว่าจะได้แข่งในรายการ TSS นะครับแล้วก็
ครับ
มี plan ที่จะแข่งใน GT World Challenge Asia ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ณ วันนี้เขาก็ประกาศว่าจะเริ่มแข่งในเดือนกันยาครับที่สนามเซปัง
อ่าครับครับ
เพราะว่าทีมส่วนมากเขาก็อยู่ที่นู่นแล้ว รถก็อยู่ที่นู่นแล้วนะครับ
ครับ ก็ต้องรอดูมาตรการของทางภาครัฐนะฮะ
อ่าครับ
ว่าจะมีการผ่อนปรนได้ละขนาดไหนโดยเฉพาะในประเทศที่สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะฮะแต่สำหรับ
อืมใช่ครับ
ประเทศบางประเทศก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับ
ใช่ครับ
ครับคิดยังไงถ้าปีนี้ TSS จะเหลือเพียง 2 สนาม 4 เรส แล้วชี้ชัดเลยว่าใครได้แชมป์
<laughs>
มันจะเป็นยังไงฮะ
ผมว่ามันจะตื่นเต้นมากนะครับ ก็เป็นรายการที่แบบพลาดไม่ได้เลยครับแต่
ครับครับ ครับก็จะมีบุรีรัมย์กับบางแสนนะฮะที่จะชี้วัดเลยว่าแชมป์ประจำปี
อ่าใช่ครับ
2020 จะเป็นใคร
ใช่ครับแต่
ครับแต่ผมมั่นใจในความมุ่งมั่น ของทีม B-Quik ของคุณแซนดี้และคุณเฮงและคุณแดเนียลบิลสกี้รวมถึงทีมงานทุกคนว่า
อืม ใช่ครับ อ่า
จะนำพาซึ่งชัยชนะมาให้จนได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น
ใช่ครับ
4 สนามที่เข้มข้นแต่ผมเชื่อในความมุมานะของทีมนี้ครับ
อืม ใช่ครับ ผมก็มั่นใจในรถของเรานะครับ รถ Audi R8 GT3 Evo มันเหมาะกับสนามบางแสนมากเลยนะครับ แล้วก็
โอ้ ทำ track record อยู่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
1:32
32.8 ครับ
โอ้ใช่ใช่ 1:32.8 นี่ทำในวันอาทิตย์
ใช่ครับ ใช่ครับใน
นะฮะ
race เลยครับ
ใน race เลยและการ set up ระหว่าง วันแรกจนมาถึงวันสุดท้ายที่บางแสนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนสนามลื่นเราก็ต้องปรับรถให้ soft ครับเพราะว่ามันจะได้รับความเกาะในสนามแต่ว่าพอสนามเริ่มเกาะขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราก็พยายามทำให้รถแข็งขึ้นนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราได้แข่งบางในเดือนธันวานะครับ
ครับ ครับ
เราจะได้ lap record ที่ดีกว่านี้เพราะว่าอากาศดีกว่าครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะอากาศ เย็นด้วยนะครับครับครับ อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะไปแข่งที่บางแสนในสนามจริงไม่ได้ในเดือนกรกฎาคมแต่เดือนกรกฎาคมเรามีแข่ง TSS Digital Racing
ใช่ครับ
ความพร้อมเป็นยังไงฮะ
ก็ซ้อมมาครับก็ซ้อมอยู่นะครับผมก็ไม่อยากเสียหน้านะครับโชคดีผมก็มีสปอนเซอร์ใหม่ที่ให้บอร์ด
ครับ ครับครับ
simulator ใหม่เลยนะครับผมก็พร้อมเต็มที่เลยนะครับ
ครับครับ โอ้ดีเลยครับสนามของที่จะใช้ทำการแข่งขันของ TSS Digital Racing จะประกาศในเร็วๆนี้นะฮะ
อ่า
ว่าสนามไหนเพื่อที่จะให้นักแข่งในรุ่นโปรเนี่ย Pro Class เนี่ยได้สามารถที่จะเตรียมความพร้อม
ครับ อ่า
ถ้าเราสังเกตดูตั้งแต่เริ่มต้นในเดือนมิถุนายนนะฮะรุ่นของ Am Amateur
อืม ครับผม
มีผู้ชมตอบรับเยอะมากในเสาร์แรกที่เราจัดร่วมกับ GPE Racing เนี่ยนะฮะมีผู้ชมถึง 200,000 กว่าคน ยังไงก็เร็วๆนี้ผมคิดว่าทาง TSS Digital Racing จะประกาศขอรายชื่อของนักแข่งของแต่ละทีมเพื่อที่จะมาให้ผู้ชมหรือคอยชมอยู่รับทราบว่าจะมีใคร
อืม ครับผม อ่า
ที่จะมาลงทำการแข่งขันบ้างใน
อ่า
4 สัปดาห์จะได้ชี้ชัดว่าใครจะเป็นแชมป์ครับ
ผมก็ขอถามสนามแรกได้ไหมครับผมจะได้กลับบ้านไปซ้อมนิดนึง
แต่ผมได้ยินมาว่าอาจจะมีฝนตกด้วยนะครับ
อ๋อโอเคได้ครับ
<laughs> ครับผมครับที่เราเท่าที่ได้ยินมาเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมปรับโหมดเป็นโหมดฝนด้วยครับผม
อ่า โอ้ นั้นก็เหลือไม่กี่สนามครับผมรู้ละผมรู้ละโอเค
<laughs> ครับ ครับครับก็ยังไงก็ ฝากคุณแซนดี้นะครับรถคู่ใจถ้าผู้ชมได้ติดตามThailand Super Series ในสนามสุดท้ายของปี 2019 ที่บุรีรัมย์เนี่ยก็มีการตัดสินที่อาจจะทำให้ทาง B-Quik เองรู้สึก ตะขิดตะขวงใจในการแซงของคุณแซนดี้นิดหน่อยแต่
<laughs> อ่า ใช่ครับ
ผมขอบคุณมากที่เคารพในการตัดสินของกรรมการนะฮะแล้วก็เชื่อฟังว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้เลือกปฏิบัติแต่อย่างไรก็ดีก็ยังแชมป์อยู่ดีครับสำหรับคุณแซนดี้กับรถคู่ใจเบอร์
อืม อ่าครับ ใช่ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
2 ที่คู่กับมาตินรัม
ใช่ครับมาร์ตินรัม
มาตินรัมในปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับก็สุดยอดมากนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ดีเลยครับคุณแซนดี้ก่อนจากกันมีอะไรที่จะฝากแฟนๆ
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมอยู่นะครับแล้วก็ที่ให้กำลังใจให้ผมนะครับปีนี้ก็หวังว่าจะได้แข่งนะครับแต่ว่าใกล้ๆนี้ก็ติดตาม TSS Digital Racing ได้นะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันในสนามดิจิทัลไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในสนามจริงนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณแซนดี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ